รางวัลเลข 6 โต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 949 497 949 497 เลข 5 โตได้แก่หมายเลข 49497 49497 เลข 4 โตได้แก่หมายเลข 9497 9497 เลข 3 โตได้แก่หมายเลข 497 497 เลข 2 โตได้แก่หมายเลข 97 97 และเลข 1 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 7 หมายเลข 7 ผลการออกเลขรางวัลหวยเลข 6 โตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่
โอ 4 โอ 4 โอ โอ 4 โอ 4 โอ
ในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้ให้เกียรติออกมาประจำหน้าที่